สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นนะครับ ผมก็บูมคนเดิมนะครับผมก็บูมเนี่ยแหละบูมโพทองคนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับได้ตอนนี้ได้ทำการถ่ายหลายคลิปเหมือนกันตอนนี้วันนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับวิธีการแก้ Minecraft bad video card driver นะครับวันนี้นะครับวันนี้ วิธีแก้ก็ง่ายมากเลยถ้าคุณรู้นะฮะ เดี๋ยวมา ดูตามผมกันเลยนะครับดูนะฮะดูครับดู คลิกขวา โอ้ยอย่าเพิ่งดีกว่า ให้ดูก่อนว่ามัน bad video จริงหรือเปล่านะครับผมจะไม่ตัดตอนคลิปใดๆเลยนะครับถ้าตัดตอนคลิปมันจะแป๊กๆหน่อยใช่ไหม จะไม่มีแป๊ก ครับ รอสักครู่ รอให้มันเปิดสักหน่อยนะครับ วิธีการแก้ไหมครับ bad video นะครับ จะให้คุณดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอ้ยได้วะ สักครู่นะ ครับดูนะดูกันเลยฮะ นี่ครับก็จะเป็นหน้าตา Minecraft ก็ Enter เกมเข้าไป นี่นะฮะ นี่ครับถ้าเกิดมันเป็น bad video card driver นะครับมันจะหน้าจอดำๆอย่างนี้เลยนะครับดำๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับว่ามันจะ bad video card driver จริงๆหรือเปล่านะครับก็เชิญชมนะครับ เห็นไหมครับ bad video card driver จริงๆด้วยนะฮะนี่ครับ bad video card driver นะครับแล้วก็อะไรมากมายเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็ปิดไป ขั้นตอน ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการแก้แล้วนะครับ แก้ง่ายๆเลยนะครับดูครับ ดูตามผมนะครับ คลิกขวา เลือก property นะครับ รอสักครู่นะฮะ เขาบอกว่าอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าเล่น Minecraft ก็ไม่แหลกอะ เออ สักครู่มันอันเก่าที่ผมคลิกไปเมื่อกี้มันขึ้นมาครับ ก็ปิด Hey you มาแล้วครับ นี่ครับวิธีการแก้ เข้ามาดูกัน วิธีการแก้นะครับ ให้เข้าไปที่ setting นี่ครับ เจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันหนึ่งเราไม่ต้องไปสนใจมันไม่เกี่ยวกับ Minecraft นะครับ เข้ามาที่ setting เจอหน้าตาอย่างนี้นะ กด advanced นะครับ นี่ครับ กด advanced เข้ามาจะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ Troubleshoot ครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้นะหน้าตาอย่างนี้ ให้ตอนแรกมันอยู่ฟลูใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนไป จนถึงใกล้ๆมิดเนี่ย ตรงขีดที่3นับจากด้านซ้ายมือของเราครับมา ให้เรากด โอเค ครับก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองครับ แค่นี้เอง ง่ายๆครับง่ายๆ ครับก็เราจะมาดูกัน ว่ามันได้จริงๆหรือเปล่าครับ ก็นี่มาครับ SP อุ๊ย ขอโทษครับ กดผิดครับ เครื่องผมมันต้องกด Open with แล้วก็ Java ครับ เพราะว่าผมลง Ozip ไว้ครับ ปกติมันจะมีแค่ 7 zip ใช่ไหมครับ อันนี้ผมได้ทำการลง Ozip ที่มันจะเป็นรูปไข่ครับ ผมลงเอาไว้มันก็ถ้าเปิดไป มันจะผิดรูปแบบครับ แต่ว่าถ้าผมจะเล่นอย่างเช่นเกมนี้ครับ GTA นะครับ เกมนี้ครับ Q World นะครับ ส่วนเกมนี้ก็อาจจะไม่เคยเห็นเท่าไหร่ไม่ใช่ HoN ไม่ใช่ LOL หรือ League of Legends ไม่ใช่นะครับ นี่คือฟิป เป็นฟิปเถื่อน มันก็ต้องปรับให้เป็นฟลูเหมือนเดิมนะฮะ แล้วมันถึงจะเล่นเกมแบบเอฟเฟกต์สูงๆอะไรประมาณนี้ได้นะ ให้ มิตซูบิชิทั่วประเทศ โอ้ ไม่ใช่ครับเพื่อมันอาจจะช้านิดนึงเนอะก็ต้องขอไปด้วยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาครับเวลาลงออซิเวลคลิกไปครับมามันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ วิธีการแก้ก็ แบบที่ผมทำไปเมื่อกี้แหละครับ นี่ครับ ให้กดเป็นวีดแล้วก็ จาวาครับ ไม่ใช่ออซิปนะ ให้กดที่จาวาเพราะว่าถ้ากดออซิปหรือออซีน่ะมันจะเป็นไข่ นะครับ รออย่างเดียวครับรอเท่านั้น มาแล้วครับ เมื่อมาแล้วนะ No have enter game ครับเล่นได้แล้วครับมอแจงขึ้นมาแล้วครับ เย้เล่นได้แล้วนะครับเวลาเราจะเล่นก็ Single Player Clear the World แล้วก็ Clear the World ครั้งหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ จะเล่นได้ปกตินะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ ก็ขอสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปผม อย่าลืมนะครับผมอยู่อ่างทองมีอะไรก็ติดต่อมาได้ที่ fugiten088@hotmail.com